นี่เป็นช่างทำอาวุธที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาใช้เหล็กโพไซดอนมาทำเป็นตรีศูลโพไซดอนมอบให้กับกษัตริย์แอตแลนติส กษัตริย์ได้ใช้พลังแห่งเทพมหาสมุทรที่อยู่ในอาวุธครองโลกได้สำเร็จ พร้อมทั้งสร้างอาณาจักรที่เป็นของตัวเอง ตอนที่อาณาจักรอื่นคิดว่าโลกนั้นสงบสุข เขาก็ได้นำพาแอตแลนติสเข้าสู่อารยธรรมที่ล้ำสมัย แต่ทว่าตอนที่อาณาจักรกำลังเฟื่องฟูขึ้นเรื่อยๆนั้น เหล่าผู้นำกลับยังไม่พอใจ และด้วยความทะเยอทะยานนี้ กษัตริย์จึงจะดึงเอาพลังแห่งเทพมหาสมุทรที่อยู่ในตรีศูลออกมา แต่การกระทำนี้ทำให้พระเจ้าโกรธมาก พวกเขาทำผิดกฎสวรรค์ วันนี้เทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งหลาย ถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำลายจนหมด ส่วนผืนดินก็ทรุดพังน้ำทะเลเข้าซัด ทั้งอาณาจักรแอตแลนติสจมลงสู่ท้องทะเล แต่เพราะตรีศูลทำให้ชาวบ้านมีวิวัฒนาการที่เข้ากับที่อยู่ พวกหนึ่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงครึ่งคนครึ่งปลา อีกพวกกลับเสื่อมถอยเป็นสิ่งมีชีวิตน่าเกลียดในแอ่งน้ำ ส่วนกษัตริย์เพื่อลงโทษตัวเอง เขาเลือกใช้ชีวิตที่เหลือในประเทศตัวเองอยู่ในความมืดมิด พริบตาเดียวก็ผ่านไปสิบกว่าปี ผู้ดูแลประภาคารคนนี้ พบหญิงสาวคนหนึ่งที่ชายฝั่ง เมื่อเห็นเธอบาดเจ็บหนัก ชายหนุ่มจึงพาเธอเข้ามาในบ้าน เห็นเรือดำน้ำยิงกระสุนในทีวี เธอโยนตรีศูลแทงไปที่หน้าจอทีวี วันต่อมาหญิงสาวก็ตื่นจากฝัน เห็นสิ่งมีชีวิตขนสีทองตุกตุย เธอรู้สึกประหม่ามาก จากนั้นจับปลาทองในตู้ปลาใส่เข้าไปในปาก แต่ชายหนุ่มเข้ามาเห็นฉากนี้พอดี ขอร้องคุณอย่ากินหมาผมเข้าไปด้วยนะ อุ๊ย หลังได้พูดคุยกันก็ได้รู้ว่า เธอเป็นราชินีแห่งแอตแลนติส เพื่อหนีการแต่งงาน จึงแอบหนีมาที่นี่ และด้วยเหตุนี้ เธอจึงได้พบกับทอมผู้ดูแลประภาคารโดยบังเอิญ ภายหลังจากการดูแลเอาใจใส่ของทอม ไม่นานความรู้สึกของพวกเขาก็เกิดเป็นความรัก จากนั้นให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอาเธอร์ เดิมคิดว่าทั้งสามจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป แต่คิดไม่ถึงว่าคืนนี้ เสียงระเบิดดังพังประตูบ้านพวกเขา และผู้บุกรุกก็คือทหารที่กษัตริย์แอตแลนติสส่งมา พวกเขาได้รับสั่งให้มาจับตัวหญิงสาว หญิงสาวเห็นดังนั้นจึงรีบส่งตัวอาเธอร์ให้ทอม จากนั้นหมุนตัวเตะกระเด็น หมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศากลางอากาศจัดการศัตรูได้ง่ายดาย ตอนนี้ทอมได้โยนตรีศูลให้ภรรยา พลังแห่งเทพมหาสมุทรกลับคืนสู่ร่างเธอทันที เริ่มต่อสู้กันต่อ การต่อสู้ด้วยท่วงท่าที่สง่างาม จบสิ้นสงครามง่ายดาย แต่เพื่อความปลอดภัยของสามีและลูกชาย สุดท้ายแอตแลนาก็ตัดสินกลับสู่มหาสมุทร เธอจะแลกอิสระตัวเองกับความปลอดภัยของทั้งสอง พร้อมบอกว่าพอสถานการณ์สงบลงแล้ว จะกลับมาหาพวกเขาแน่ แล้วก็ผ่านไป ยี่สิบ ปี ทุกวันทอมจะมาเนาะภรรยาที่ท่าเรือ สิ่งที่ได้กลับเป็นความผิดหวังและเคว้งคว้างที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตอนนี้อาเธอก็กลายเป็นหนุ่มร่างกำยำแล้ว พ่อลูกทั้งสองพึ่งพาอาศัยกัน แต่เพราะเขามีสายเลือดของชาวแอตแลนติส ดังนั้นตั้งแต่เด็กอาเธอจึงสามารถพูดคุยกับปลาได้ สิ่งมีชีวิตทั้งอควาเรียมต่างก็ยอมเชื่อฟังเขา แต่ไม่เพียงเท่านี้ อาเธอสามารถหายใจในน้ำได้ตั้งแต่เด็ก ดวงตาสีทองคู่นั้น สามารถขจัดเมฆหมอกที่อยู่ใต้ท้องทะเล ด้วยเหตุนี้จากการฝึกฝนเขาก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไงความลับก็ไม่มีในโลก การมีอยู่ของเขาก็ถูกกษัตริย์แอตแลนติสพบเข้า ดังนั้นในช่วงพลบค่ำวันนี้ ตอนที่อาเธอร์ขับรถพาพ่อกลับบ้านนั้น กลับพบว่าที่ชายฝั่งเกิดคลื่นสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีเรือรบนับไม่ถ้วนกำลังถูกซัดเข้ามาบนฝั่ง เขารีบเหยียบคันเร่ง แต่ถึงแม้เขาจะรีบเร่งแค่ไหน แต่เพราะไม่เร็วพอจึงถูกน้ำทะเลกลืนกินทันที ตอนนี้ไม้ท่อนหนึ่งมากวางตัวเขาอยู่ กว่าจะหลบเลี่ยงอุปสรรคแล้วมาที่รถได้ กลับพบว่ามีกำแพงน้ำขนาดใหญ่คอยคุ้มกันตรงนี้อยู่ อาเธอเห็นดังนั้นก็พุ่งตัวเข้าไปทันที แต่พอเขาลากพ่อที่หมดสติในรถออกมา พ่อกลับหมดลมหายใจไปแล้ว เพราะกินน้ำเยอะเกินไป ตอนนี้เองหญิงสาวผมแดง ก็เดินออกมาจากม่านน้ำ คนผู้นี้คือเมราองค์หญิงแห่งแอตแลนติก จากนั้นเมราก็ใช้พลังเหนือมนุษย์ของตน สุดท้ายก็ดูดน้ำออกมาและช่วยชีวิตทอมไว้ได้ พอวันต่อมาคลื่นทะเลสงบแล้ว พวกเขาพบว่าไม่ได้มีเพียงเรือรบที่ถูกซัดเข้าฝั่ง ขยะที่มนุษย์ทิ้งลงทะเลมาเป็นเวลานาน ก็ถูกซัดกลับมาเช่นกัน ในขณะเดียวกัน เรือดำน้ำของรัฐถูกบุกรุกโดยโจรนอกชายฝั่ง พวกเขาบุกเข้ามาจัดการลูกเรือทันที และตอนที่เหล่าโจรคิดว่าตัวเองชนะแล้ว จู่ๆเรือดำน้ำก็สั่นอย่างรุนแรง จากการตรวจสอบกล้อง มีมนุษย์คนหนึ่งกำลังยกเรือดำน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำ และคนผู้นี้ก็คืออาเธอร์เจ้าสมุทร เขาพังประตูเหล็กเข้ามาอย่างง่ายดาย จากนั้นก็กระโดดลงมาในเรือ เพื่อรับมือกับการโจมตีของศัตรู อาเธอร์ออกประตูเหล็กมาเป็นเกราะกำบัง จากนั้นก็จัดการเหล่าคนร้ายได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้มีคนคิดจะลอบทำร้ายเขาจากด้านหลัง อาเธอร์หลบการจู่โจมได้ทัน จากนั้นยกขึ้น วิ่งชนขอบประตูจัดการคนร้ายได้สำเร็จ เขาพังคีมที่ขวางประตูอยู่ ช่วยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกมา เมื่อเห็นเหล่าทหารขึ้นแพชูชีพหนีไปแล้ว อาเธอร์ก็อยู่ต่อสู้กับหัวหน้าโจรตัวต่อตัว เขากำลังเผชิญการโจมตีที่บ้าคลั่งของศัตรู เขากลับไม่หลบเลี่ยงและใช้ร่างรับบาปนั่น จากนั้นจับโจรโยนจนกระเด็นไปไกล โจรถูกจัดการจนหมดทางสู้ จากนั้นก็รับมีดด้วยมือเปล่า ทุบอาวุธหักเป็นสองท่อน แต่ทว่าตอนนี้เอง ชายหัวโล้นลอบโจมตียิงอาวุธใส่อาเธอร์จากด้านหลัง เห็นร่างเขามีกวันออกมาและนอนแน่นิ่งบนผืน คนร้ายคิดว่าครั้งนี้คงชนะแน่ๆแล้ว แต่ใครจะคิดวินาทีต่อมา อาเธอร์กลับลุกขึ้นโดยไม่บาดเจ็บเลย ยังไม่ทันที่จะชายหัวโล้นจะได้ใส่กระสุน ก็ถูกอีกฝ่ายโยนหอกใส่ ติดอยู่กับกำแพง ระหว่างต่อสู้ผนังเรือถูกระเบิดพัง ชายหัวโล้นจึงถูกเหล็กกดตัวเอาไว้ หัวหน้าโจรคิดจะขอร้องให้อาเธอร์ช่วย แต่เพราะความผิดพวกเขา อาเธอร์จึงปฏิเสธคำขอร้องของพวกเขา และเพราะแบบนี้ เขาจึงสาบานว่าจะให้เจ้าสมุทร